สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานร้อย V1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับข่าวคริปโต 2023 อันนี้ก็จะเป็น EP ที่ 401 นะ อันนี้ก็จะเป็นข่าวของ ธนาคาร JPMorgan นะ อ่ะ ว่ากันด้วยเรื่อง JPMorgan ก่อน JPMorgan คืออะไร คือเป็นธนาคารที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะ แล้วก็เก่าแก่นะ ไม่มั่นใจเก่าแก่ที่สุดในโลกหรือเปล่า แต่ว่าเป็นสถาบันการเงินที่ ดำเนินธุรกิจกว่า 223 ปี ถ้าบ้านเราเก่าแก่ที่สุดก็คือไทยพาณิชย์ก็คือ JPMorgan เนี่ยเป็นธนาคารที่ช่วยทำให้สหรัฐอเมริกาผ่านวิกฤตได้หลายครั้งมาได้นะถือว่าเป็นแบ็คเลยนะ แล้วก็ JPMorgan ก็เป็นเหมือนกันตอนช่วงแรกๆสมัย Bitcoin เกิดนะ จะมีข่าวโจมตีเนี่ย ธนาคาร JPMorgan เนี่ยโจมตี Bitcoin ตลอดสกุลเงินดิจิตอลแต่ว่าตอนนี้เนี่ย หลายคนเริ่มยอมรับแล้วก็ต้องปรับ ทัศนคตินะเขาก็มีการออกเหรียญ เป็นโทเค็นที่ใช้ในธนาคารของเขาด้วยนะ มาพูดกันต่อว่า JPMorgan กล่าวไว้ว่าถ้า Bitcoin Trust นะ Bitcoin Trust แปลงเป็น ETF ได้นะเงินอาจจะไหลออก จากตลาดนะ 2.7 พันล้านอ่ะ ว่ากันทีละเรื่อง ความแตกต่างระหว่าง Bitcoin ETF และ Bitcoin Trust นะ นักลงทุนทั่วไปเนี่ยคืออาจจะเข้าถึงอย่างพวกเราเนี่ย อาจจะเข้าถึง Bitcoin ETF มากกว่า เพราะว่ามันสามารถใช้งานแล้วก็ใช้กระเป๋าโอนเงินสามารถซื้อขายได้ แต่ว่า พวก Bitcoin Trust เนี่ยมันอาจจะต้องแบบทำตามกฎหมายเหมือนพวกกองทุนต่างๆ ที่ต้องเสียภาษีเนี่ย 2% ต่อปีและพร้อมความเสี่ยงด้วยนะก็จะเป็นประมาณนี้นะ คือพูดง่ายๆว่า ETF เนี่ยมันเหมาะกับนักเทรดคริปโตมากกว่านั่นเอง แต่พวกBitcoin Trust มันเหมาะกับพวกนักลงทุนสถาบันที่ต้องทำตามกฎหมายนะ พูดง่ายๆนะ แต่ว่า กฎหมายคริปโตเคอเรนซีเขาก็มีกฎหมายอยู่นะ ไม่ใช่ไม่มีกฎหมายอ่ะมาเริ่มกันไปนะ JPMorgan ก็เป็นบริษัท กองทุนและธนาคารยักษ์ใหญ่นะ ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลว่าหุ้น Grayscale หรือหุ้น Bitcoin Trust หรือตัวย่อ GBTC เนี่ยได้ถูกซื้อไปจำนวนมากหลังมูลค่าทรัพย์สินลดลงไปอย่างมาก เนื่องจากมีสาเหตุมาจาก การแปลงหุ้น GBTC เป็น Bitcoin ETF ที่ตอนนี้กำลังรอการอนุมัตินะ สำนักงานกำกับหลักทรัพย์นะของสหรัฐหรือ SEC เนี่ยโดยนับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมามีเงินไหลเข้าสู่ GBTC เป็นจำนวน 2.75 พันล้านดอลลาร์นะหรือประมาณ 2.7 พันล้านนะ ถ้าหากว่ารวมดอกเบี้ยระยะสั้นไปด้วย นักวิเคราะห์ก็คาดการณ์นะว่าตลาดเนี่ยก็อาจจะชี้ว่าเป็นการเก็งกำไรก็คือเขาแปลง เป็น Bitcoin Trust แปลงเป็น ETF ได้เนี่ยเขาก็จะขายทำกำไรออกมาพูดง่ายๆนั่นเองนะ สมมุติว่ากระแสเงินซื้อหุ้นส่วนใหญ่เก็งกำไร นะถ้าเกิด GBT นะ ลิ้นพันกัน GBTC นะถูกแปลงเป็น ETF ได้จะมีแนวโน้มที่เงินไหลออกจำนวนมากนะ นอกจากนี้เนี่ยเขาก็ยังชี้ให้เห็นว่ามูลค่า 2.7 พันล้านเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นผลิตภัณฑ์ Bitcoin อื่นๆ เช่น Bitcoin Spot ETF หรือสร้างขึ้นมาใหม่ จากการอนุมัติ SEC ก็ได้นะทำให้เกิดผลเชิงลบก็ได้นะก็ว่าอย่างนั้นนะแต่ก็อย่า อะไรมากมายเพราะว่ามันก็มีทั้ง ด้านดีและก็ด้านไม่ดีนะการที่จะอนุมัติปุ๊บราคาอาจจะดีขึ้นหรืออนุมัติอาจจะร่วงลงแต่ว่ามันก็ต้องมีการเงินไหลเข้าไหลออกอยู่แล้วนะการที่เงินไหลเข้าไหลออกก็เป็นสิ่งที่ดีหมายถึงว่ามีสภาพคล่องสูงเพราะว่าพวกตอนนี้มันก็จะมีแต่พวกนักลงทุนแบบ รายย่อยหรือว่าธนาคาร ธนาคารอาจจะลงทุนไม่ได้เพราะว่ามันผิดกฎหมายนะพวกนี้นะมันต้องมีกฎหมายรองรับก่อนถึงเขาจะไปซื้อได้นะ โอเคขอบคุณที่ติดตามมารับชม ใต้คลิปวิดีโอก็จะมีลิงก์สมัครกระทู้จากโพสต์จำกดคนละหนึ่งคลิกเพื่อสนับสนุนช่องกระดานเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของโลก Binance เปิดมา 5 ปีเกือบ 6 ปีนะ ใครยังไม่สมัครสมัครได้ OKX เพื่อเทรดคริปโตอันดับ 2 โลกเปิดมา 8 ปีกับ 9 ปี OKX เนี่ยมีระบบเทรด margin ดีสุดในโลก Gold Coin เว็บต้นน้ำเกรด O L Bank นะสายเกมโมบ็อกโรดคอยบิทคอยมาเนี่ยขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนเรื่องการลงทุนอย่างใดการลงทุนความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆนะครับเจอกันใหม่ EP หน้านะครับบ๊ายบาย